เราจะต้องมีวิธีการรับปัญหาด้วยปัญญาทำให้เกิดความสันติ ไม่ใช่รับปัญหาด้วยอารมณ์แห่งจิตโทสะ ซึ่งจะก่อให้เกิดความทุกข์ความวุ่นวายความเดือดร้อนตามมา ไม่ว่าเราจะพบเจอกับปัญหาใดๆ เช่น เกิดอุบัติเหตุ คนลักหนี แฟนมีชู้ โดนกลั่นแกล้ง ไม่ได้รับความเป็นธรรม เป็นโรคร้าย สุขภาพไม่ดี หรือเป็นโรคมะเร็ง หรือเกิดปัญหาอื่นร้อยแปดพันอย่าง เราต้องมีวิธีคิดที่ถูกต้อง มีมุมมองที่ถูกต้อง มีคอนเซปต์เป็นสัมมาทิฏฐิก่อน โดยเมื่อตัวเราถูกกระทำได้รับกรรม ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อน เราต้องคิดว่าสาสมแล้วที่ตัวเราโดนกระทำ ต้องรับกรรม เพราะอะไร ก็เพราะว่าเรากระทำกรรมผิดต่อเจ้ากรรมก่อน เรากระทำผิดต่อเขาก่อน เราจึงต้องโดนกระทำ ถูกกระทำเช่นนี้ สาสมแล้วที่ต้องโดน แล้วเราจะต้องตั้งฐานจิตอธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า บัดนี้ตัวเราสำนึกผิดแล้ว สมควรโดนกระทำ เพราะตัวเราทำกรรมผิดต่อเจ้ากรรม บัดนี้สำนึกผิด ขอขมาต่อเจ้ากรรม และขอเจ้ากรรมให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้า บัดนี้ขอให้สัจจะสัญญาว่าจะไม่ทำกรรมผิดนี้อีกต่อไป จะไม่ทำพฤติกรรมเช่นนี้อีกต่อไป จะไม่ทำนิสัยชั่วๆอย่างนี้อีกต่อไป และจะขอส่งกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอเจ้ากรรมนายเวรโปรดเมตตาเอ็นดู เห็นอกเห็นใจ โปรดให้โอกาสให้ตัวข้าพเจ้ากระทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ เพื่อที่จะได้นำกุศลส่งให้กับเจ้ากรรมต่อไป ขอให้สัจจะสัญญา นี่ นี่เป็นวิธีคิด เป็นแนวความคิดที่ถูกต้อง เราต้องมีวิธีคิดอย่างนี้ในสิ่งที่เราโดนกระทำ ในจิตของเราจะได้ไม่เกิดความเครียดแค้นอาฆาตพยาบาทจองเวร ปัญหาจะได้ไม่บานปลาย เกี่ยวกับตัวของเรา เราจะต้องคิดเช่นนี้ ปัญหาหรือความทุกข์นั้นๆ จะไม่บานปลายไป และจิตของเราก็จะได้ไม่ไปผูกโกรธ อาฆาตแค้นพยาบาทคนอื่น เพราะเราเป็นผู้ทำผิดขึ้นมาก่อน และเราทำผิดเอง ซึ่งตัวเราต้องคิดเช่นนี้ จึงจะเป็นวิธีคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐิ สำหรับผู้ที่มาสร้างปัญหาให้กับเรานั้น คู่กรณีของเรา เราจะต้องคิดให้ถูกต้องเกี่ยวกับตัวเขา มีมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับตัวเขา เกี่ยวกับคู่กรณีของเรา ในความคิดของเราต้องคิดว่า อย่ามองว่าเขาผิด ให้มองว่าเขาขาด อย่ามองว่าเขาผิด ให้มองว่าเขาขาด พูดย้ำๆอย่างนี้ในสมองของเรา พูดย้ำๆอย่างนี้ในจิตของเรา ในความคิดของเรา เพราะถ้าเรามองว่าเขาทำผิด เราก็จะมีจิตที่จะเอาคืนเขา ต่อว่าเขา ทำร้ายเขา แต่ ถ้าเรามองว่าเขาขาด คือเขาขาดการเรียนรู้ ขาดกัลยาณมิตร ขาดครูบาอาจารย์สั่งที่คอยตักเตือน สั่งสอนชี้แนะแก่เขา ไม่มีใครสอนเขา เขาจึงเป็นเช่นนี้ ฉะนั้นเราจะต้องมาชี้แนะเขา ให้เขาได้รู้ได้เข้าใจในสิ่งนั้น อารมณ์แห่งจิตโทสะถึงจะลงได้ เราต้องค้นหาสิ่งที่ดีในตัวเขา มาลบล้างสิ่งที่ไม่ดีในตัวเขา อย่ามองสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียว แล้วก็อย่ามองสิ่งที่ดีอย่างเดียวก็ไม่ได้ ถ้าเรามองสิ่งที่ไม่ดีอย่างเดียว ก็จะกลายเป็นซ้ำเติม แต่ถ้าหากว่าเรามองสิ่งที่ดีอย่างเดียว จะทำให้เขาเหลิง ทำให้เขาหลงตัวเอง สำคัญตนเองผิด เราต้องเตือนเขาว่ายังไม่เพียงพอ ต้องหมั่น ต้องหมั่นสร้างให้เพิ่มให้มากขึ้น ต่อไปคำถาม ทั้งๆว่าเขาเป็นคนผิด หรือว่าทำผิดจริงๆ แต่ทำไมเราต้องใช้วิธีคิดว่าเขาไม่ใช่ผิด แต่เพราะว่าเขาไม่รู้ อย่ามองว่าเขาผิด ให้มองว่าเขาขาด เพราะด้วยเหตุผลสามข้อดังนี้ จึงต้องใช้วิธีคิดอย่างนี้ก็คือ หนึ่ง เพื่อป้องกันไม่ให้จิตของเราไปผูกโกรธ อาฆาตแค้นพยาบาทจองเวรเขา ไปทำร้ายเขา สอง เราเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมไหม เราเชื่อพระพุทธเจ้าไหม พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องกฎแห่งกรรมไว้ในพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สัทธาทวรรค สัทธาทวรรค เนาะ เล่มที่สิบห้า หน้าที่สามร้อยสามสิบสามว่า ยาที่สังวปเตพีชัง ตาที่สังละพเตพลัง กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการีจะปาปกัง บุคคลหว่านพืชเช่นใด ย่อมได้ผลเช่นนั้น ผู้ทำกรรมดี ย่อมได้ผลดี ผู้ทำกรรมชั่ว ย่อมได้ผลชั่ว ต้องมีคติคำคมว่า หนึ่ง คำคมที่หนึ่ง ทำเหตุเช่นใด ย่อมได้รับผลตามเหตุเช่นนั้นนั้น คติคำคมที่สองก็คือว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว คติต่อไปก็คือ เราต้องเลิกจองเวรคนอื่น เราถึงจะได้รับสิทธิ์ให้คนอื่นเลิกจองเวรแก่เรา คำคมถัดไป ให้อภัยแก่คนอื่น จึงจะจึงจะได้รับสิทธิ์ให้เขาอภัยเรา คติคำคมต่อไป เราอยากให้คนอื่นให้อภัย ให้อโหสิกรรมแก่เรา เราจะต้องให้อภัยแก่คนอื่นก่อน เป็นการสร้างสิทธิ์ไว้ก่อน ถึงจะได้รับการให้อภัย ฉะนั้นสิ่งที่เราได้รับกรรมที่ทำให้เกิดความทุกข์ความเดือดร้อนวุ่นวายเช่นนี้ ก็เป็นเพราะอดีตของเรา หรืออดีตชาติของเราเคยทำกรรมอย่างนี้ไว้กับคนอื่น มาปัจจุบันนี้เราจึงต้องรับผลกรรมเช่นนี้ สาม การให้โอกาส คือเมื่อครั้งที่เราทำผิดนะเราก็ยังอยากให้คนอื่นอภัยให้อโหสิกรรมแก่เราเลย และเขาล่ะ เขาก็อยากได้ให้เราเนี่ยให้อภัยแก่เขา ฉะนั้นเราต้องมีคติว่าสร้างเหตุสร้างสิทธิแห่งการให้อภัย เราก็จะได้รับการให้อภัยเช่นนั้น มีอกเขาอกเรา คิดถึงใจเขาใจเรา เราต้องให้อภัยแก่คนอื่น ถึงจะมีสิทธิ์ได้รับการให้อภัยแก่เรา ต่อไปคำถาม ถามว่าถ้าหากเราใช้หลักการทั้งสามข้อนี้แล้ว เขาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง หรือเปลี่ยนแปลงไปน้อยมาก พัฒนาตนเองน้อยมาก เราจะต้องมีวิธีคิดอย่างไร เราจะต้องมีวิธีคิดแนวคิดด้วยคำภาวนาเป็นคาถาในการยอมคนว่า หนึ่ง เขาได้แค่นี้ก็ดีแล้ว สอง ให้โอกาสเขาค่อยๆพัฒนา สาม เราจะต้องยอมอย่างมีหัวใจห้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ หรือว่าบุคคลที่เราเคารพ คำว่าหัวใจห้าก็คือ หนึ่ง กตัญญู สอง ศรัทธา สาม เชื่อมั่น สี่ หนักแน่น ห้า มั่นคง มีหัวใจห้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพ อย่างเช่น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพระพุทธเจ้า องค์เทพเทวดา องค์พ่อพรหม พระแม่กวนอิมเป็นต้น หรือครูบาอาจารย์ที่เราเคารพ ฟังคำสั่งสอนของท่าน ทั้งสามข้อนี้จะเป็นตัวตัดปัญหาให้เราโกรธเขา ไม่ให้เราเนี่ยโกรธเขา โมโหเขา ดูถูกเขา เช่น แค่นี้ก็ทำไม่ได้ แอะ ทำได้แต่อีกะ อะไรประมาณเนี้ย ฉะนั้น บางกรณีเราต้องจูงนำพาเขาด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่ายอมเขาอย่างเดียว เรายอมเขาเพื่อมีโอกาสที่จะจูงเขา นำพาเขา เปลี่ยนแปลงเขาขึ้นภูมิ เขาไม่ใช่ผิด แต่เพราะว่าเขาไม่รู้ แต่ถ้าเขาไม่เปลี่ยนแปลงเลย ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง หรือเราไม่มีบารมีเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงเขาได้ และเราได้เป็นกัลยาณมิตรให้เขาแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นเหมือนเดิม เราก็ต้องยึดหลักสามข้อนี้ก็คือ หนึ่ง เราต้องมีปัญญาในการคุยกับเขา สอง เราต้องมีบารมี เรามีบารมีพอไหมที่จะคุยกับเขาให้เขาเข้าใจ แต่ถ้าหากว่าข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนี้เราทำไม่ได้หรือเราไม่มี เราต้องใช้วิธีการข้อที่สามก็คือ เราต้องหลีกเลี่ยงเขา ไม่เสวนากับเขา เข้าสู่โหมดอุเบกขากับเขา เพราะถ้าเรายังขืนไปช่วยเขายังถูซีอย่างนี้อีก หรือยังไปเสวนากับเขาอีก เราจะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำพลาดท่าเสียทีได้ อกแตกตาย นี่แหละเป็นวิธีคิดรับปัญหาด้วยปัญญา พิจารณาวินิจฉัย ทำให้เกิดสันติ อย่ารับด้วยอารมณ์แห่งโทสะ ใครที่มาสร้างปัญหาให้เรา หรือใครมาทำผิดกับเรา หรือก่อให้เกิดความเดือดร้อนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาญาติพี่น้องพ่อแม่ หรือเพื่อนๆ หรือลูกน้องของเราบริวารของเรา เราควรรับด้วยปัญญา อย่ารับด้วยอารมณ์แห่งจิตโทสะ เพราะถ้าหากว่าเรารับด้วยอารมณ์แห่งจิตโทสะ ก็จะก่อให้เกิดปัญหาสิ่งต่างๆตามมา ฉะนั้นเราต้องรับด้วยอารมณ์แห่งปัญญา การที่เราจะรับด้วยอารมณ์แห่งปัญญานั้น เราควรมีหลักการ สำหรับตัวเราเอง เราต้องคิดว่าสะสมแล้วที่เราโดนกระทำ สำหรับตัวเราคู่กรณีของเราต้องคิดว่าอย่ามองว่าเขาผิด ให้มองว่าเขาขาด จึงจะเป็นวิธีการรับมือกับปัญหาด้วยปัญญา พิจารณาวินิจฉัยทำให้เกิดสันติทุกๆฝ่าย ขั้นตอนในการแก้ไขตนเองชำระมลทินของตนเอง สิบสอง ข้อ อ่า ก็คือว่าเมื่อเรายอมรับแล้วว่าเราได้ทำผิด เราสะสมแล้วที่ที่เราทำผิด เราควรที่จะดำเนินการชำระมลทินตนเอง อ่า โดยเรียงตามลำดับ สิบสอง ข้อก็คือ หนึ่ง ต้องคิดถึงประโยชน์และโทษของความโกรธ และความโกรธก็เหมือนกับไฟแผดเผาตนเอง ทำให้เดือดร้อน คิดเช่นนี้ตัวโกรธก็จะลดลงเบาบางลง สอง สำนึกสิ่งที่ถูกต้องและผิดว่าเราเป็นคนทำผิดจริง คำว่าสำนึกนี้แปลว่าอะไร แปลว่าภาวะจิตที่ซาบซึ้ง รู้ว่าสิ่งนั้นผิดหรือถูก อันนี้แปล แปลว่าสำนึก ต่อไปข้อที่สาม เราได้สร้างเหตุที่กระทำเขาไว้ก่อน ต้องยอมรับในความเป็นจริงของกฎแห่งกรรม เราสร้างเหตุไว้ก่อนถึงได้ถึงจะได้รับผลเช่นนี้ พอเราถูกกระทำแล้ว เราไม่ได้คิดพิจารณาเหตุ จึงสำคัญว่าเขาทำเรา ที่จริงเรากระทำเขาไว้ก่อน จึงส่งผลให้เราถูกกระทำ เราทำเหตุไว้ก่อนแล้ว เหตุที่เรากระทำเขาไว้ก่อนแล้ว จึงส่งผลให้ปัจจุบันนี้เราถูกกระทำ ถ้าเราคิดอย่างนี้แล้ว เราโกรธ เพราะสำคัญตนผิดว่าตนเองเป็นผู้ถูกกระทำ ก็จะทำให้เราโกรธจองเวรอาฆาตพยาบาท แล้วก็จะอยากที่จะเข่นฆ่าทำร้ายเขา สี่ สะสมแล้วที่เราโดนกระทำเพราะว่าเราไปทำเขาก่อน สร้างเหตุไว้ก่อนถึงได้รับผลเช่นนี้ เมื่อตัวเราถูกกระทำรับกรรมให้เดือดร้อนเราต้องคิดว่าสะสมแล้วที่ตัวเราโดนกระทำต้องรับกรรม เพราะว่าเรากระทำกรรมผิดต่อเจ้ากรรม บัดนี้ตัวเราสำนึกผิดแล้วว่าสมควรอ่าสมควรโดนกระทำเพราะตัวเราทำกรรมผิดต่อเจ้ากรรม บัดนี้สำนึกผิดขอขมาเจ้ากรรมและขอให้อโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าด้วย บัดนี้ขอให้สัจจะสัญญาว่าจะไม่ทำกรรมผิดเช่นนี้อีกต่อไป และจะขอส่งกุศลให้กับเจ้ากรรม ขอเจ้ากรรมโปรดเมตตาเอ็นดูโปรดให้โอกาสให้ตัวข้าพเจ้ากระทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จ เพื่อที่จะนำกุศลส่งให้กับเจ้ากรรมต่อไปขอให้สัจจะสัญญาตามนี้ เราต้องมีวิธีคิดให้ถูกต้องเช่นนี้ในสิ่งที่เราโดนกระทำเพื่อจะได้ไม่เกิดความแค้นอาฆาตพยาบาท เราจะแก้นิสัยของเราหรือสิ่งที่ไม่ดี เราไม่เห็นโจรก็แก้เขาไม่ได้ หนึ่งไม่เห็นโจรหรือสองเห็นโจรแล้วไม่รู้นิสัยของโจรก็แก้เขาไม่ได้ ถ้าเรารู้นิสัยของโจรเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงเอามาควบคุมกักกันได้โจรในที่นี้ก็คือความอาฆาตแค้นพยาบาท ซึ่งมีจริตนิสัยคือ ตัวไม่ยอม ตัวพิชิต พอเราไม่ยอมเราก็จะไปพิชิตเขา มึงทำกูกูก็จะทำมึง คุณฟันฉันหนึ่งทีฉันจะต้องฟันคุณสองที เป็นจริตของพิชิต ตัวพิชิตนี้จะรวมความอาฆาตแค้นพยาบาทหมดเลย จริตแปลว่าอะไรจริตก็แปลว่าสันดานที่ปลูกฝังไว้ อันนี้ความหมายของคำว่าจริต ถ้ากิเลสเหล่านี้มีตัวเดียวเดี๋ยวอีกสองตัวก็จะตามมาเป็นเพื่อนฝูงกันเป็นมิตรสหายกันเราจึงเรียกว่าสามเกออย่างเช่นกิเลสสายจองอ่าจองเวรตัวพยาบาทกับอาฆาตก็จะตามมาเป็นเพื่อนฝูงกันรวมความสามเกอก็คือจองเวรอาฆาตพยาบาทนะหนึ่งจองเวรสองพยาบาทสามอาฆาต อ่าสามตัวเนี่ยเป็นสามเกอกันนะ ส่วนกิเลสสายความคิดเห็นผิดเช่นหลงผิด ตัวสำคัญตนผิดอหังการก็จะตามมาซึ่งเป็นสามเกออ่าเป็นมิตรรักสหายกันอ่าไม่ยอมจากกันอ่าความผิดเมื่อกี้นี้ก็คือว่าหนึ่งหลงผิดสองตัวสำคัญตนผิดสามอหังการสามตัวนี่แหละเป็นมิตรรักสหายกันมาแค่ตัวเดียวอีกสองตัวก็จะตามมาไม่ยอมจากกันแต่ถ้าจากกันตัวหนึ่งอีกสองตัวก็จะจางหายไป ห้า ที่กล่าวมานี้เป็นจริงไหม ถ้าเป็นจริงเราต้องยอมรับ ถ้าเราไม่ยอมรับก็แก้ไม่ได้ แต่ถ้าเรายอมรับเราก็จะยอมแก้ไข เราก็จะสรรหาวิธีการ หก วิธีการแก้ไข วิธีการดำเนินการ หรือวิธีปฏิบัติ เจ็ด ตรวจสอบ ที่เราแก้ด้วยเหตุตัวนี้ใช้วิธีการอย่างนี้ได้ผลหรือไม่ ถ้าได้ผลจะต้องทำยังไง เจ็ดข้อนี้ข้อที่เจ็ดเนี่ยเป็นต้นไปก็เป็นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ที่จะต้องคอยตรวจสอบตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อที่หกนะ แปด ถ้าตรวจสอบแล้วถูกต้องเราต้องทำมากขึ้น ทำผิดเราต้องรีบแก้ไข เก้า ปฏิบัติแล้วได้เท่าไหร่ได้กี่เปอร์เซ็นต์ สิบ ดีแล้วเราต้องทำเพิ่มทำมากขึ้น สิบเอ็ด ตั้งเป้า เราจะทำมากขึ้นยังไงยกมาสักหนึ่งข้อจะเติมอะไรเพื่อให้ได้ผลเต็มที่ สิบสอง สรุปผล คือตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบเอ็ดว่าเราชำระมลทินของเราได้ขนาดไหนได้จริงกี่เปอร์เซ็นต์แก้อาถรรพ์ได้กี่เปอร์เซ็นต์นี่เป็นวิธีการรับปัญหาด้วยปัญญาทำให้เกิดสันติทุกๆฝ่าย เราทำแล้วหรือยัง เรารู้จักโจรในบ้านของเราแล้วหรือยัง